มาแล้วท่านผู้ชมหลังจากที่ว่าวันนี้ผมได้เบ็ดรูปแบบใหม่มาแล้วท่านผู้ชมโอ้ผมบอกเลยว่าเบ็ดรูปแบบนี้ผมว่ามันน่าจะสุดยอดแน่ๆเลยท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวเราลองดูนะฮะมันเป็นแบบนี้เลย เอฟ ซี ส่งมาให้นะฮะเอาวันนี้ผมก็เลยลองจัดให้นะครับผมนี่ฮะเอาจุดของผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะเอาเราลองดูว่าวันนี้มันจะมีปลามากินแล้วมันจะอยู่ไหมท่านผู้ชมนี่ฮะเอาลองดูกันเลยมาแล้วมาแล้วท่านผู้ชมผมยังไม่ขึ้นน้ำเลยนะน้ำยังไงนี่อยู่เลยผมยังอยู่ในเรือยังผูกเรืออยู่เลยนะฮะมันมาแล้วท่านผู้ชม <laughs> โอ้ยมันไวเกินมาไหนไหน test เบ็ดใหม่หน่อยกลัวลากแล้วลากแล้วเอาเอาเอาเบ็ดนี้มันวิ่งได้นะมันวิ่งได้สายวิ่งได้นะท่านผู้ชมหืมหืมเป็นไงเป็นไงไงวิ่งได้เอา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 ท่าทางกินยันกระเพาะแล้วท่านผู้ชมโอ้โหอย่างงี้กรวบโอ้โหเรียบร้อยท่านผู้ชมผมขึ้นมาถึงพอดีอ้าวเฮ้ยอะไรวะขึ้นมาถึงโอ้รับประทาน
ฉลาดงั้นเหรอฉลาดงั้นเหรอ <laughs> อ้าวเรียบร้อยไม่ฉลาดแล้วท่านผู้ชมนี่ฮะเอาดูดิดูดิอ้าวแหมฉลาดนักฉลาดนักไอ้ ไหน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 ดึงมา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 นั่น เรียบร้อย กลืนโอ้ยนี่นี่ท่านผู้ชมโอ้โห โอ้ยถึงไหนเนี่ย อ้าวเรียบร้อยท่านผู้ชม โอ้นี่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  อ้าวฉลาดตัวแรกท่านผู้ชม จัดไป
หลังจากนั้นนะครับผมก็เกี่ยวไว้อีกอ่าเหมือนเดิมรอบนี้ผมได้ตัวแล้วผมกลับบ้านเลย <laughs> ไปเราลองดูเลยท่านผู้ชมว่ามันจะมาตอนไหนฮะผ่านไปประมาณอีกครึ่งชั่วโมงผมท่านผู้ชมเราลองดูว่าสายมันจะวิ่งกันตอนไหนนะฮะอ้าวมันจะเข้าท่าไหมมาแล้ววิ่ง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 แล้วแล้วแล้ว กวบเรียบร้อยท่านผู้ชมโอ้โหเข้าท่าฮะ โอ้ยเสร็จอย่างงี้ใช้ได้เลยท่านผู้ชมเนี่ยเอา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 ลองดูดูวิ่งไปพันเสาแล้วดูที่ว่ามันจะออกจากเสาได้ไหมท่านผู้ชมปลาฉลาดมันจะฉลาดสมชื่อไหมอ่า มันออกมาได้ไหมท่านผู้ชมนี่ครับออกมาแล้ว <laughs> ออกไหมออกไหมออกไหมออกสิโอ้โห มันฉลาดสมชื่อนะแต่รอบนี้มันเสร็จท่านผู้ชม <laughs> เอาไปเราลองไปดูเลยกันเลยครับผมไปฮะ
อยู่ไหมเนี่ยลองดูเนี่ย <laughs> หรือหลุดไปแล้ว พันหลุดหรือเปล่าลองดูนะท่านผู้ชมแวบ อ้ายสงสัยจะพันหลุดแฮะ นี่ ยิงซะด้วย เอาไปพันหญ้าหลุดเลยเอ๊ะ ใช่ไหมนี่อ้าวอยู่โอ้โหโอ้ยโอ้ยซีไงแก โอ้ตายครับผมโอ้พันข้างล่างเรียบร้อยโอ้โหเข้าท่าแฮะ นี่ ดูเลยนี่ท่านผู้ชมนี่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 ทำเป็นแบบเลื่อนนะอ่า เอ้ย เข้าท่าจริงๆเข้าท่าจริงนี่นี่นี่กินกินแล้วเลื่อนได้ฮะนี่นี่ดูแวบอ้าวไหนนี่นี่ หืมแวบนี่อย่างนี้โอ้โหอยู่ ติดทุกตัวฮะอันนี้พาลงไปกินเบ็ดนะผม นี่พาลงไปติดหญ้านะ <laughs> จัดไป